บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ธกสแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในสี่กลุ่มนี้นะคะเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนฟังให้ดีเลยค่ะลงทะเบียนในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไรเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้นันมีข่าวดีมาฝากพี่น้องประชาชนอีกแล้วค่ะจากทางธนาคารธกสสุดค่ะเป็นข่าวดีของกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ภาคีเครือข่ายค่ะคุณผู้ชมสำหรับสินเชื่อคนเก่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ภาคีเครือข่ายโอกาสดีสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะสำหรับการให้สินเชื่อวงเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือว่า เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะผ่อนชำระเดือนละ สองพันสองร้อย บาทรวมทั้งหมด หกสิบ งวดนะคะและที่สำคัญค่ะในส่วนของแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะวงเงินให้สิทธิ์ช่วยเหลือก็ให้สิทธิ์ด้วยเช่นกันสำหรับสินเชื่อคนเก่งนะคะคุณผู้ชมวงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หกสิบ งวดนะคะส่วนหลักค้ำประกันใช้บุคคลในการค้ำประกันสองคนก็กู้เท่าที่จำเป็นใครสนใจสินเชื่อคนเก่งสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ภาคีเครือข่ายติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสถือว่าเป็นข่าวดีที่นำมาฝากในวันนี้ธกสแจ้งข่าวดีออกมาแล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะพี่น้องประชาชนอีกสองกลุ่มค่ะธกสให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่อพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศกู้ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อเดือนหรือว่าร้อยละหกต่อปีนั่นเองค่ะส่วนหลักเกณฑ์นะคะในการกู้กับทางธนาคารธกสสำหรับสินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น หนึ่งท่านต้องเป็นสมาชิกอสมและก็อสสที่ได้รับเงินเดือนค่าป่วยการโอนผ่านบัญชีของทางธนาคารธกส แล้วก็เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องมีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีค่ะส่วนหลักประกันเงินกู้นะคะบุคคลค้ำประกันจำนวนสองคนแล้วก็เป็นสมาชิกอสมและอสสด้วยยินยอมให้ทางธนาคารธกสค่ะหักเงินฝากชำระหนี้เงินกู้โครงการที่ท่านขอกู้กับทางธนาคารธกสในทุกๆเดือนแล้วก็มีประวัติในการชำระสินเชื่อเงินด่วนกึ่งแสนติดต่อกันทุกๆเดือนไม่น้อยกว่าสองงวดนะคะรวมไปถึงยอดเงินทุกโครงการของอสมและอสสรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะมีเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะเคยกู้ไปแล้ว ห้าหมื่น บาทก็สามารถไปกู้เพิ่มได้สำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศท่านต้องเป็นสมาชิกนะคะฌาปนกิจอสมและอสส สาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย และหลังจากนั้นค่ะ ยินยอมนะคะ หรือว่าทำหนังสือยินยอมนะคะ ให้ทางฌาปนกิจนำเงินสงเคราะห์นะคะ ในการชำระหนี้เมื่อท่านถึงแก่กรรมได้ หรือเรียกง่ายๆว่ากู้เงินกระดูกของตัวเองนำมาใช้ก่อนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะคะ กู้เท่าที่จำเป็น แล้วก็สินเชื่อตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคีเครือข่าย แพทย์ประจำตำบลอสมและสสก็สามารถติดต่อได้ที่ทางธนาคารธกสขอสินเชื่อสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ